สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ที่บ้านเราเกี่ยวข้าวค่ะ อันนี้เป็นข้าวเบอร์ 5 นะคะ พื้นที่ 10 กว่าไร่ นี่กำลังเกี่ยวอยู่นะคะ รถเกี่ยวค่ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่จ้ะ นี่มันจะอยู่นอกถนนนี่ พื้นที่กี่ไร่ อันเนี้ย
17 ไร่กว่า
17 ไร่กว่าๆนะ หมดทั้งแถบนะ 17 ไร่กว่าๆ ข้าวพันธุ์เบอร์ 5 เกี่ยว อันนี้ตีต้นนะคะ 7,100 บาท 7,100 ต่อตัน ต่อเกวียน ต่อเกวียน โอเค มาดูใกล้ๆ โอเค เดี๋ยวเกี่ยวเสร็จแล้วไปขาย นี่รถมารอรับเลยนะคะ รถเป็นรถ 10 ล้อ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าได้กี่เกวียนนะคะ นานี้